สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกทุกท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะนะฮะสำหรับในล่าสุดก็จะเป็นในที่ในหวยสัญจรนะครับที่จังหวัดตราดนะฮะและนี่ก็จะเป็นนะครับรูปนะอ่ะก็จะเป็นในที่รูปหน้าปกนะครับก็จะเป็นในจุดชมวิวนะฮะจุดจุดชมวิวแหลมแหลมนะครับงอบเนาะอ่ะก็จะเป็นจุดชมวิวนะเป็นแลนด์มาร์คนะของจังหวัดด้วยนะครับเนาะอ่ะก็ลองมาดูแล้วกันนะฮะซึ่ง เหมือนคุ้นๆเนาะ <laughs> เหมือนคุ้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 นภาพคล้ายๆกับในปกนะครับในปกสัญจร ที่ภาคใต้เนาะเป็นทะเลแบบนี้แหละนะครับเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวรอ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 ปกฉบับจริงๆนะครับแต่ก็สัญจรก่อนหน้านี้นะครับไปแล้วในสองงวดนะฮะในปีนี้นะครับก็จะเป็นในที่ในสัญจรนะครับที่พังงานะแล้วก็สัญจรที่บึงกาฬนะครับเป็นหินคล้ายๆกันนะฮะสัญจรสองงวดก่อนหน้านี้ก็มีในที่ในห้านะครับเนาะเออนะล่าสุดก็มีห้านะครับ ล่าสุดก็เป็นหกนะหกบนหกล่างสี่บนสี่ล่างสองบนสองล่างนะครับเออล่าสุดมันจะเป็นเลขไหนที่มาบนมาล่างนะครับเนาะอ่ะนี่แหละนี่ก็เป็นนะครับ รูปปกนะเดี๋ยวไงรอปกฉบับสลากนะฮะฉบับจริงๆมามาดูกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันซึ่งในงวดที่แล้วก็ออกข้อมูลก่อนเลยนะฮะก็ไปออกอายุผู้ว่าเนาะห้าหกห้าเจ็ดนะแล้วก็เบอร์โทรนะเบอร์โทรอันนี้ก็เป็นเบอร์โทรอ่าเกี่ยวกับจังหวัดนั่นแหละนะครับเนาะอืมนะซึ่ง ก็ บอกข้อมูลกันก่อนเลยแล้วกันนะผมก็ไปหาข้อมูลเจอว่าใน งวดในงวดวันที่หนึ่งธันวา หนึ่งสัญญาก็จะไปสัญจรที่กำแพงเพชรนะครับเนาะนี่หนึ่งสัญญาอ่าธันวาอ่าสัญจรที่กำแพงเพชรนะครับซึ่งในล่าสุดเนี่ยก็น่าจะไปออกอยู่นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับถ้าไปออกที่นั่นนะฮะอ่านี่ข้อมูล องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ รับเรื่องร้องเรียนนะเนี่ยบางทีเลขมันก็ ชอบออกเบอร์โทรอยู่นะนะครับ อ่ะเบอร์โทรข้างล่างนะแต่มันลงท้ายด้วยศูนย์ศูนย์เนาะ อืม ก็ตัดเอาข้างหน้าแล้วกันนะตัดเอาข้างหน้านะครับก็จะเป็นในที่ในห้าหนึ่งแปดศูนย์เนาะห้าหนึ่งแปดศูนย์ ห้าหนึ่งแปดศูนย์ เบอร์โทรนะครับ ก็ ล่าสุดนี่ก็จะไปนะครับจัดเลี้ยงอาหารอยู่เนาะนะครับสำหรับ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์นะครับสี่เก้านะ มันเคยออก ที่ ไปแบบนี้อยู่นะครับเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะต้องไปดูยอดบริจาคด้วยเนาะนะว่าว่าเท่าไหร่นะครับก็ ราชนุเคราะห์สี่สิบเก้าอำเภอบ่อไร่นะครับ บ่อไร่จังหวัดตราดเนาะในตรงนี้นะครับเพราะว่าทางกองสลากนี่จะไปจัดเลี้ยงอาหารกลางวันและมอบอุปกรณ์แล้วบางทีมันก็ชอบออกข้อมูลตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวรอดูรอติดตามแล้วกันนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับก็ลองนำไปลุ้นซึ่งนะครับ ใน งวด ล่าสุดนี่ก็ก็สูตรนี้ก็เข้าอยู่นะสูตรปกพยัญชนะนี่มาหกห้านะอืมนะหกสามไม่ได้จับให้นะไม่งั้นก็บนล่างแล้วนะครับเนาะก็เนี่ยเอาข้อมูลของในงวดก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเป็นล่าสุดนะครับเนาะอ่ะก็ งอบงอบแหลมงอบนะครับ ก็บอใบไม้เนาะบอใบไม้นะครับ บอใบไม้นะครับ แม่ปกสลากไม่ค่อยมีบอใบไม้เลยนะฮะ งองูอ่านะครับ งองูนะครับ ก็สำหรับในงองูนี่นะครับลำดับพยัญชนะในล่าสุดอ่าเดี๋ยวไปดูข้อมูลก่อนนะฮะ ผลในงวดที่แล้วนะออกไปที่ในแปด หกห้านะครับแล้วก็หกสามนะอ่ามาเข้าในตรงนี้นะครับสำหรับในสูตรปกพยัญชนะนะครับมันก็จะมี เข้าบ้างหลุดบ้างเนาะสำหรับในจับคู่แต่ที่แน่เนี่ยสามตัวมาหนึ่งตัวเนี่ยนะครับเนาะอืมมา เกือบทุกงวดนะครับเนาะอ่ะบอใบไม้นะครับก็ลำดับพยัญชนะที่ ยี่สิบหกอ่านะฮะยี่สิบหก สองหก อ่างองูมาจากไหนอีกนี่โอ้นะครับ บอใบไม้นะ ลำดับที่สองหกก็นำตัวนี้แหละนะครับ ไปเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้มเนี่ยก็จะได้ในเด่นนะครับสามตัวมาหนึ่งตัวห้าหกเจ็ด นะครับ เนี่ยถ้า ถ้าเจาะไม่มานะครับจับคู่ไม่มาก็เน้นห้าหกเจ็ดแล้วกันนะครับสลับไปที่ล่าสุดอ่าเห็นว่าพีที่แล้ว อ่าโอเคนะฮะเนี่ย ส่วนตัวที่มาจับเลยก็เอาในงวดก่อนครั้งก่อนห้าสองมาลดแต้มมาลดแต้มล่าสุดอ่าหกลดไปก็เป็นห้า ห้าลดไปก็เป็นสี่ อืมถ้ามันมาแบบนี้ถ้ามันเป็นเลขพี่เลขน้องก่อนหน้านี้ ข้อมูลเลขพี่เลขน้องก่อนหน้านี้ แต่ที่แน่ๆนั่นแหละนะครับเนาะห้าหกเจ็ดนะ ก่อนหน้านี้มันมีเลขพี่เลขน้องถ้าลดแต้มแบบนี้เก้าศูนย์เก้า อ่ะก็พอมีโอกาสนะครับที่ที่จะมานะครับเราอาจจะคู่ก็จะเป็นในที่ ก็ไล่มาตั้งแต่ในสี่ห้าหก สี่ ห้า หก อ่ะตัวนี้แล้วกันนะครับอาจจะเป็นตัวรองอ่าใกล้เคียงในตรงนี้ เจ็ดก็ได้เนาะ เจ็ดอ่ะเอาสามดีกว่าเนาะ อืมหรือเจ็ดนะ อ่ะนี่แหละนะครับอยู่ในนี้นะครับยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะ ปึ๊บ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 อ่ะนี่เลยนะฮะห้าหกเจ็ดในล่าสุด ถ้าย้อนไปดูนะถ้าย้อนไปดูก่อนหน้านี้ อ่ะใครชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะครับเนาะก็อาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกับในข้อมูลนะครับสลับในที่ในปกสลากก็ได้นะหรืออาจจะไปดูกับในที่ในสูตรนะครับ สูตรสองตัวเนาะอ่าสูตรสองตัวหรือสูตรสามตัวนะครับก่อนหน้านี้ก็ก็ก็ลองนำไปลุ้น นะครับกันดูแล้วกันนะ สถิติถ้ามันเป็นห้าหก ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดครั้งล่าสุดนะฮะ ให้ไปห้าหกเจ็ดออกมาแปดเจ็ดลอลิงในครั้งนั้นครั้งนี้ สองหก เจ็ดครั้งก่อนห้าหกเจ็ดลดแต้มอืม เลขพี่เลขน้องหรือเปล่าเนี่ยนะครับในงวดนี้เจ็ดหกนะ เลขดังๆงวดที่แล้วเจ็ดหกอาจจะมาออกงวดนี้ก็ได้นะครับเนาะ อ่ะลองนำไปลุ้นกันดูแล้วกันนะเจ็ดห้าออกยากๆนะครับมาออก เจ็ดห้าออกยากเจ็ดสี่ก็ออกยากนะหกสี่ก็ชอบอยู่นะนะครับอ่ะลองนำไปลุ้นกันดูแล้วกันนะครับหรือจะไปเปรียบเทียบกันกับในที่ในข้อมูลนะครับ ข้อมูลจังหวัดก็ได้นะนี่ นี่อยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นผู้ว่าเนาะวันเกิดออกไปแล้วเนาะไม่น่าจะออกอีกหรอกเนาะนะครับสำหรับในเกี่ยวกับผู้ว่า เบอร์โทรในตรงนี้นะครับเมื่อกี้ หกสามนะหกสามอาจจะออกอีกเออมันแต่มันออกสองงวดติดๆแล้วนะ แต่มันก็อาจจะออกอีกนะก่อนหน้านี้นี่หกสามออกนะอาจจะมาออกหกสามอีกก็ได้เหมือนงวดก่อนนะต้นต้นปีนี่แหละออกหกสามติดต่อกันสองงวดนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นกันดูแล้วกันนะครับเนาะ อ่ะและนี่ก็จะเป็นในนะครับข้อมูลนะครับสำหรับในที่ในล่าสุดนะครับสัญจรนะครับอ่ะเดี๋ยวจะตามในสูตรนี้นะครับล่าสุดสัญจรก็จะเป็นในที่ในปกนี่แหละนะมันไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับเนาะแต่เป็นนี่แหละปกแบบนี้เลยนะครับในที่ล่าสุดนะสำหรับในหวยสัญจรนะฮะจังหวัดตราดนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีกันเฮงๆปังๆกันทั่วหน้าเลยแล้วกันนะสำหรับในงวดของวันที่หนึ่งกันยายนนะอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ